สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน 168 bike ซื้อขายและเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทุกรุ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Versys 1000นะครับผมปี 2015 นะครับ ของแต่งครับ พร้อมออกทริปแน่ๆครับผมก็เป็นชิวหน้าครับมี 2 ชั้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นการ์ดแฮนด์ครับ แล้วก็จะเป็น crash bar นะครับผมกล่องตรงรุ่นนะครับ กล่องข้างตรงรุ่นนะครับผม จะมีที่จับโทรศัพท์ให้นะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ สาย touring ห้ามพลาดอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ ก็ราคาครับซื้อสดจะอยู่ที่ 289,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมด 2 บริษัทด้วยกันครับ บริษัทแรกครับเป็นบริษัทตะวันออกเลสซิ่ง เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ 49,000 บาทครับ ออกรถได้เลยนะครับ ส่วนบริษัทที่ 2 ครับ เป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์ครับ เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ 56,950 บาท ออกรถได้เลยเช่นกันครับ ก็ลูกค้าสะดวกจัดไฟแนนซ์ไหนสามารถเลือกกันมาได้เลยนะครับผม ก็เลขไมล์นะครับ จะวิ่งอยู่ที่ 24,414 กิโลครับ 24,414 กิโลครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม รอบสูงลงมาเบา รถไม่มีดับครับ เสียงเครื่องเงียบๆปกติเลยนะครับผม ก็ซื้อรถจากทางร้านไป เรารับประกันเครื่องยนต์ 1 เดือนหรือว่า 1,000 กิโลเมตรนะครับ เรารับแลกเปลี่ยนเทอร์บิ๊กไบค์ทุกรุ่น รายละเอียดเพิ่มเติมยังไง สามารถดูได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทางร้านเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook 168 ไปด้วยนะครับ หรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆ ในที่ Channel YouTube ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ